โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้เนาะ เป็นวงแหวนเวทมือสังหาร เล่น1ครั้งราคาเพียง 10 คูปอง ลุ้นรับ skin ของคีล่า แล้วก็ skin ของซิล คิวเลน แบทแมน แล้วก็เพนทั้งหมด 5 skin มาพร้อมกับชิ้นส่วนตกแต่ง skin Water Dancer ของคีล่า 3 แบบ พิเศษการันตี มีดสังหารทุกๆการสุ่ม 5 ครั้ง สามารถเก็บสะสมมีดสังหารเพื่อนำไปแลกของวันในร้านค้า โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ 15 มกราคมถึง 21 มกราคมนี้เท่านั้นนะ ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้นะสำหรับกิจกรรมนี้ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกัน แต่เราก็มีบาง skin แล้วล่ะ ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวเราจะรีวิว skin ไปท้ายคลิปด้วย โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเข้าที่ร้านค้าก่อนเลย
There is only my sword.
ก็เป็น skin ที่สวยเนาะ delay ไปหน่อย มันอยู่ตรงแนะนำตรงนี้เนาะ ที่เราจะมารีวิวตรงนี้ เป็นชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อรับคัมภีร์สังหาร 5 ชิ้น จำกัด 1 ครั้ง โดยราคาเต็มมัน 50 คูปองเนาะ
My sword shall pierce the sky.
ลด เหลือ 25 คูปอง ก็เดี๋ยวเรามาได้มา 5 อันเนาะ ก็น่าจะสุ่มได้สัก 5 ครั้ง
There is only my
เดี๋ยวเข้าไปดูในหน้ากิจกรรมกันเลยละกันเนาะ
sword.
ก็เข้ามาตรงวงแหวนอัญเชิญอันนี้ ก็วงแหวนมือสังหารเนาะเพียง 10 คูปองลุ้นรับ skin ที่บอกก็มีคีร่า มีซิล มีคิวเลน แบทแมน แล้วก็เพน ก็เป็น skin ที่น่าสนใจนะ ใครแบบ main assassin อ่ะก็น่าสนใจเลย แล้วว่าทั้งคีร่าทั้งซิลอ่ะน่าสนใจทั้งคู่เลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูอัตราการออกก่อนแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกดตรง question mark ตรงนี้ นี่ไง วงแหวนเวทมือสังหาร 15 มกราคมถึง 21 มกราเล่น 1 ครั้งราคา 10 คูปอง พิเศษการันตีมีดสังหาร 1 เล่มทุกๆการสุ่ม ทุกๆการเล่น 5 ครั้ง Skin ถาวรโอกาสออก 0.35% ส่วนประกอบ skin โอกาสออก 1.65% มีดสังหารโอกาสออก 14.88% แล้วก็อีโมจิเอฟเฟกหรือชิ้นส่วน rune อยู่ที่ 83.12% เราว่ากิจกรรมนี้มันน่าสนใจตรงพิเศษการันตีมีดสังหาร 1 เล่มทุกๆการสุ่ม 5 ครั้งนะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก แต่เราอะ กิจกรรมนี้เราแทบมี skin หมดแล้วล่ะ แต่สิ่งที่เราสนใจในกิจกรรมนี้คือส่วนประกอบนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูส่วนประกอบกันอีกทีแล้วกันเนาะ ไปดูของรางวัลที่จะได้ในกิจกรรมนี้ก่อนละกัน ของรางวัลที่จะได้ในกิจกรรมนี้ก็จะมี skin ของซิลของคีล่าของคิวเลนของแบทแมนแล้วก็ของเพน5 skin นี้เนาะ และสิ่งที่เราสนใจก็คือตกแต่งของคีล่าที่เป็น Water Lotus สีมันสวยมาก คือที่จริงเรามีสีอื่นแล้วล่ะ ก็แต่สนใจสีนี้อยู่ สีมันสวยดีก็เลยอยากได้ <laughs> ไม่มีอะไรแค่นั้นเลย แล้วก็เป็น นอกจาก skin แล้วเราก็จะเป็นมีดสังหารเนาะเพื่อนำไปแลกของเราในหน้าร้านค้า มี 1 ชิ้น 50 ชิ้น 5 ชิ้น 3 ชิ้น แล้วก็ 2 ชิ้นนะ เดี๋ยวดูของรางวัลทั้งหมดกันอีกทีละกัน เดี๋ยวกดคลิกตรงนี้เลย ตรงมุมขวาล่างนี้ โอเคครับ ของรางวัลที่มีโอกาสได้รับเนาะ ก็มีอย่างที่บอกไปมี skin ของคีล่า ของซิล ของคิวเลน ของแบทแมน แล้วก็ของเพน 5 skin นี้ แล้วก็เป็นของตกแต่งของคีล่าทั้งหมด 3 skin แล้วก็มีดสังหาร 1 ชิ้นถึง 50 ชิ้น กล่องชิ้นส่วน rune 500ถึง750 rune เอฟเฟกต์1วัน แล้วก็อีโมจิ1วัน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าแต่ละ skin เป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วดูกันเลย
You wanna get cut?
What a cute bear, isn't it?
You have no idea.
Ultimate power belongs to no one.
Can you feel your soul trembling?
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ก็ฝากสปอนเซอร์เราด้วยนะ แล้วก็มีทั้งหมด 5 skin นี้เนาะ ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้ อันนี้มาดูตรงแลกเปลี่ยนนะว่าแต่ละรางวัลจะใช้มีดมือสังไอมีดเนี่ยเท่าไหร่ โดยอันที่เราอยากได้คือ Dancer Water Lotus อันนี้ใช้ 5 มีดมือสังหารเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะใช้เงินกี่บาทถึงจะได้เนาะ เดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมกันละกันว่าเราจะใช้เงินไปทั้งหมดกี่บาท ก็เดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่าสนใจแค่เดียวจริงอะแบทแมนเราไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ skin แบทแมนก็สวยนะ <laughs> โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปสุ่มกันเลยละกันนะ ก็ ที่จริงอะเราอยากแนะนำซิลกับคีร่าด้วย 2 skin นี้ก็โอเค จริงคิวเลนก็ดูดีนะ แต่เราไม่ค่อยได้เล่นก็เลยแบบ เดี๋ยวรีวิวไว้ท้ายคลิปแล้วกัน ใครสนใจก็ไปดูกันได้เลย โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปหน้ากิจกรรม เดี๋ยวมาสุ่มกันแล้วละกัน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปสักหน่อย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยนะ ฮึบ ดูสิเขาบอกการันตี5ครั้งเนาะ แต่เราไม่รู้ยังไง ชูบ ได้กล่องรูนมา1อัน <laughs> โอเคครับ ไปครั้งต่อไปกันเลย โอ๊ย โทษครับ โอเค มา จริงได้ตกแต่งเลยก็จะง่ายกว่านะ <laughs> เฮ้ย ได้มีสังหารแล้ว ไม่จำเป็นต้องถึง5ครั้งหรือเปล่า เมื่อกี้ครั้งที่2ป่ะ เฮ้ย <laughs> ได้เอฟเฟกต์วิ่งมา ชุบ รูน <laughs> ครับ อันนี้ก็จะครบ5ครั้งที่เราซื้อมาแล้วเนาะ ดูดีว่ามันจะการันตีปะ อ๋อ มันน่าจะการันตีไปตอนครั้งที่2หรือครั้งที่3เมื่อกี้แล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการซื้อด้วยคูปองแล้วเนาะ เพราะเราอยากได้นั่นนะ skin ตกแต่งของคีร่านั้น โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ได้ไหม เกลือ <laughs> อ่ะ ต่อ เราจะสะสมจนกว่าจะได้5มีดมือสังหารเลย ได้ไหม เฮ้ย ได้ด้วย จริงมันก็ดูออก ไปต่อ <laughs> มันออกยากปะ แต่ว่ามันต้องการันตีอีกครั้งที่2เนาะ มันจะออกทุกๆครั้งที่2ปะ คิดว่า อันนี้ครั้งที่4ใช่ปะ <laughs> เริ่มไม่ได้นับแล้วอะ เฮ้ยก็ไม่จำเป็นนี่ได้ครั้งที่3ก็ได้แล้ว ฮึบ อ๋อแสดงว่ามันก็มีการันตีในสุ่ม5ครั้งแหละแต่เราไม่รู้ว่าจะออกครั้งไหนมั้งเราเดานะ เดาสุดๆไปเลย <laughs> ขอได้5อันก็พอแล้วเนี่ย5อันจบละอยากได้แค่ตกแต่งของกีฬาเอ้ยยังไม่ได้อีก2อันเอง ขอเถอะอีก2อันเองไม่ขอเยอะขอแค่นั้นแหละ2อันนะ2อัน เฮ้ยได้ด้วย <laughs> ได้แล้วได้แล้วนะตกแต่งกีฬาแล้วเฮ้ย ดีใจเสียเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ไม่ได้คิดว่าเสียเท่าไหร่ เฮ้ยแต่นะตกแต่งกีฬาแล้วดีใจ เนี่ยเสียเยอะไหมเดี๋ยวขอไปคิดก่อน
What a cute bear,
เฮ้ยน่า รัก
isn't it?
อยากได้ เฮ้ยดีอยู่นะ เราเสียไปประมาณ100คูปองอะเนาะถึงได้อันเนี้ยที่จริงเสียประมาณ95แต่ว่าเราปัดเป็น100คูปองแล้วกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิว skin เนาะใครสนใจก็ไปดูกันได้โอเคครับมาไปดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเข้ามาดูในตัวเกมกันเนาะตัว skin เนี้ยน่ารักมากเราชอบสีมากตอนแรกอะอยากได้มันหาไม่ค่อยได้ <laughs> ตอนแรกก็แบบมันต้องสุ่มปะจำไม่ได้ละตอนแรกๆก่อนหน้านี้ที่ได้ skin นี้มานะ แต่ skin นี้สวยเราชอบมาก
I miss my mom's
ชอบตกแต่งนี้ด้วยโอเคครับ
cooking.
เดี๋ยวมาดูกันเนาะเสียประมาณ100คูปองเองก็โอเคแหละมั้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาลองดูการโจมตีแล้วก็ skill ต่างกันนะอันนี้โจมตีปกติเนาะ น่ารักสีโอเคเลย แต่น่าจะเป็นผมสีดำก็ดีนะเนี่ย <laughs> สีดำมันจะดูมีอายุไปนิดนึง โอเคครับอันนี้ skill 1เนาะ
Don't run from me!
เนี่ยถ้ากดอีกครั้งมันก็จะเงาก็จะวิ่งตามตัวของคีร่าแล้วสร้างความเสียหายแต่ว่าถ้าแบบล็อกศัตรูอย่างเงี้ยไม่ว่าอยู่ตรงไหนมันก็จะล็อกใส่ศัตรูเลย นี่ skill ที่2ก็จะเปลี่ยนการโจมตีของคีร่า3ครั้งเป็นการโจมตีระยะไกลแล้วก็ตอนที่มันแยกเป็น3ร่างอ่ะถ้าเราหยุดแป๊บหนึ่งอ่ะจะเป็นอมตะนิดนึงอันนี้ก็เป็น Ultimate Skill คีร่าสามารถวิ่งทะลุกำแพงได้ แล้วก็โล่ที่เห็นนะมันจะน่าจำไม่ผิดน่าจะรับการโจมตีหมด3ครั้งเนาะก็ไม่ได้เอาคีร่าหยิบมาเล่นสักพักแล้วก็ลืมๆหน่อยนะ <laughs> ถ้าเราบอกผิดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเคครับเดี๋ยวดู skin ถัดไปกันนะ
Death by a thousand cuts.
โอเคครับ ต่อมาเป็น skin ของซิลเนาะ skin เนี้ยสวยเราชอบมาก <laughs> จริงๆเป็นอีกหนึ่ง skin ที่เราชอบเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์นะ เราชอบเอฟเฟกต์มาก มันแบบอลังการอะแต่ถ้ามีเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะ เราว่าเป็น skin ระดับสูงนั่นแหละ มันสวยสวย อันนี้สวยจริงๆ เนี่ยแค่จานโจมตีปกติเราว่ายังสวยเลย มันจะเหมือนมีวิญญาณปะเห็นปะ เรามาดูนะการโจมตีปกติแล้วก็ skill เราชอบ skill แบบ skill ทุก skill เลยโอเคหมดเลย แล้วว่าอันนี้ออกแบบมาดี อันนี้ดูการโจมตีปกติไปก่อนนะ ซึ่งมันจะมีการโจมตีอยู่3ขั้นเนาะซ้ายขวาแล้วก็2ดาบพร้อมกันนี่ เห็นปะมันมีวิญญาณออกมาด้วย คือดี โอเค เห็นปะสวยมาก ชอบโคตรชอบเลยตอนเล่นนะมีความสุขมาก แล้วก็ skill 2อะมันเหมือนแบบ ปกติมันเหมือน warp ใช่ปะอันนี้มันเหมือนเคลื่อนที่เร็วแล้วเหมือน warp ไปด้วย โคตรเท่แล้วมีเงาด้วย เฮ้ยอันนี้ ultimate ก็เท่ โอ้โหไวสุดๆเลย ที่จริง skin เซตนี้เราว่ากิจกรรมเนี้ยมันสวยเกือบหมดทุก skill เลยนะไอ้ skin เลยนะ ใครสนใจก็ไปสุ่มกันได้นะ สวยจริงๆ ไม่ได้ว่าไม่ได้ชมเวอร์มันสวยจริงๆ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไปดู skin ถัดไปต่อไป ไปเลยนะกันนะครับ
You have no idea.
เอฟเฟกต์อันนี้ก็สวยนะ เราบอกก่อนเราก็ที่จริงก็ชอบทุก skin เลยก็ถ้าเล่นคิวเลนเก่งๆก็น่าสนใจนะ skin เนี้ย ใช้ได้ใช้ได้ มันดูแบบแรงอะตอนใช้ skill โจมตี ดูมันแรงมากดูดิโจมตีปกติมันดูแรงอะแบบมีสายฟ้าด้วย แล้ว skill ยิ่งดูแรงเลยนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวไปโจมตีปกติกับ test ให้ดูก่อนนะกัน โอ้ยเนี่ยก็แอบคิดน่าจะแบบฝึกเล่นคิวเลนตั้งแต่มี skin เนี้ยนะ แต่ก็คือแบบไม่ได้ฝึกสักที <laughs> โอเคครับ เรามาดูเอฟเฟกต์กันนะ เอฟเฟกต์เดี๋ยวมาดูที่ skill เริ่มที่ skill แรกกันก่อนเลย skill แรกมันจะเป็นการฟัน2ทีดูนะ โอ้ยโอ้ยอันนี้โจมตีปกติ เดี๋ยวเราใกล้ๆใกล้ๆนี่ เห็นปะแรงมาก ดูแรงมาก มันก็แรงจริงอะแล้วถ้าแบบอยู่ข้างหลังอะเอฟเฟกต์ของคิวเลนอะถ้าอยู่ข้างหลังก็จะโจมตีแรงขึ้นอะ อันนี้ skill 2มันดูแรงทุกอันเลยไม่รู้คิดไปเองว่ะ เดี๋ยวมาดู ultimate skill นะ ultimate skill มันจะเป็นล่องหนอะนี่ แล้วก็ไม่มีอะไร แค่ล่องหนแล้วก็แบบเคลื่อนที่เร็วขึ้นนิดนึง ก็ใครสนใจ skin นี้คิวเลนก็ไปสุ่มกันได้นะ เราไม่แน่ใจว่าใช้กี่มีดสังหารนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู skin ถัดไป skin สุดท้ายแล้วที่เรามีให้พร้อมแล้วดูกันเลย
Can you feel your soul trembling?
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมเนาะ มาดูที่ skin ของเพน skin นี้กัน skin ของเพน skin นี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดไม่มีเอฟเฟกต์มั้ง น่าจะแค่ตกแต่งชุดตกแต่งเฉยๆอันนี้การโจมตีปกติของเพนนะปกติเป็นการโจมตีระยะไกล
I can't believe I'm the teacher now.
แต่ถ้าหลังจากใช้เอฟเฟกต์แล้วอ่ะ จะเป็นการโจมตีระยะใกล้แล้ว warp ไปข้างหลังของศัตรู เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน แล้วเริ่มจากการโจมตีปกติใส่ศัตรูก่อนละกันเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจ skin ของเพนก็ลองไปดูกันได้เด้อ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูที่ skill 1ก่อนละกัน จะแบบเป็นวิญญาณอ่ะ
Free your soul.
เนี่ย แต่ถ้าชนศัตรูจะสร้างความเสียหายด้วยนะ แต่ว่าถ้าเรากดโจมตีอ่ะเห็นปะมันอันนี้เป็น passive เนาะ พอนี้ปุ๊บก็จะแบบโจมตีเราไปข้างหลังของศัตรูทันที แล้วโจมตี แรงมาก ท่านี้แรงสุดไปเลย อันนี้เป็นท่าที่2เนาะ ถ้าอยู่ในวงตอนโจมตีอ่ะ อยู่ในวงจนจบอ่ะ มันจะคืนค่าพลังงานให้ด้วย อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับ skin เพน แต่เราก็ไม่เล่นนานแล้วเราก็ลืมๆเอาจริง อันนี้ก็เป็นพุ่ง ส่วนใหญ่เอาไว้ออกจากไฟอ่ะ เราไม่ค่อยใช้เข้าไฟเท่าไหร่ แล้วพอใช้เสร็จแล้วก็กดโจมตีปกติก็จะเป็นงี้ ก็ที่จริงมันก็เล่นง่ายอยู่นะ แต่ก็ต้องดูจังหวะดีๆสำหรับ skin ของเพน สำหรับเพนก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ต่างๆ เดี๋ยวไปดูอะไรนะท่าเต้นของเพนกันไหม <laughs> รู้สึกเราจะมีอยู่ท่าหนึ่งมั้งถ้าเราจะไม่ผิด โอเค เดี๋ยวมาดูกันละกันเนาะ ท่ามันจะเป็นอันเนี้ย <laughs> ก็ตลกดีเหมือนกัน โอเคครับสำหรับเพนก็น่าจะประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ไปสุ่มกันได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ฝากสปอนเซอร์ของเราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะ ใช้เพียงเลข Open ID ใครสนใจก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราทั้งสองเจ้าด้วยนะ แล้วจะทิ้งลิงก์ของทั้งสองเพจไว้ใต้คลิปนี้เลย ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย